สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนซื้อของ ผ่านเว็บออนไลน์ที่ชื่อว่า JEDI Online นะครับ เราก็กดเข้าไปหน้าเว็บของเขากันเลย หน้าเว็บของเขาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนลงมาดูสินค้า หรือว่าเราจะกดเลือก ตามหมวดหมู่ที่เขาจัดไว้ให้ฝั่ง ด้านซ้ายของเขาก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็กดเข้าไป ล็อกอิน ทางหน้าเว็บของเขากันก่อน การล็อกอินนี้จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ เราจะใส่อีเมลของเรา เพื่อสมัคร เข้าเว็บของเขาก็ได้ หรือว่าเราจะกดเชื่อมต่อ กับ ID Facebook ของเราก็ได้นะครับ เราก็ สะดวกแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้น ผมสะดวกที่จะใช้ Facebook ผมก็กด ไปที่ Facebook อันนี้เราทำการเชื่อมกับ Facebook แล้วนะครับ เราต่อไปเราก็ไปหาเลือกซื้อ สินค้ากันเลย ผมจะเลือกสินค้าเป็น Gaming Gear ก็ได้ครับ Gaming Gear เข้ามา Gaming Gear ก็จะมี หมวดย่อยของ Gaming Gear ไปอีก ก็จะเป็นพวก เก้าอี้เมาส์คีย์บอร์ด headset อะไรพวกนี้ผมจะเลือกเป็นเมาส์แล้วกันครับ เข้ามาเมาส์มันก็จะมียี่ห้ออีกครับ มันก็มียี่ห้อยิบย่อยเข้าไปอีกว่ามันมียี่ห้ออะไรมั่ง ก็ตามที่เราเห็นนะครับ มันก็จะมี ผม เลือกเป็นZowie EC1B แล้วกันนะครับ โอเค แล้วเรากดเข้าไป add เข้าตะกร้าของเราเลยนะครับ จากนั้นเราเข้าไปดูในตะกร้าของเรา อันนี้ที่ผมเลือกCPU ไปเรา จะซื้อเมาส์อย่างเดียวเราก็กดกากบาททิ้งไป โอเค แล้วทีนี้มันก็จะมีสินค้าที่เราเลือกมาแล้ว 1 ชิ้นนะครับ นั่นคือเมาส์ Zowie EC1B นะครับ จากนั้นเราจะจ่ายเงินทำไง เรากดไปที่ตรงนี้ครับ Check out โอเค Check out นี่ครับ ฝั่งด้านซ้าย เขาก็จะมี ให้กรอกข้อมูล ว่าจะให้สินค้าของเราเนี่ยส่งมาให้เราที่ไหน ส่งมายังไงนะครับ จากนั้นมาฝั่งขวาเรามาดูฝั่งขวา your order ของเราเนี่ยก็จะเป็นนี่ครับ mouse Zowie EC1B โอเค ราคาเท่านี้ จากนั้นเลื่อนลงมา มันจะมีอยู่การชำระเงินจะมี2แบบ แบบที่1คือโอนผ่านธนาคารโดยตรงครับ แบบที่2คือ ชำระผ่านเครดิตการ์ด ครับผม ถ้า เราเลือกชำระผ่านธนาคารโดยตรง เขาจะส่ง การให้เรายืนยัน เข้าไปในอีเมลของเรา เพื่อที่เราจะเขาจะส่งเหมือนแบบว่าเลขบัญชีไปทางอีเมลของเรา ให้เราไปเอาเลขบัญชี แล้วก็โอนเงินเข้าไป แล้วก็ยืนยัน การโอนของเราผ่านอีเมลเขากลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าชำระผ่าน credit card เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลของ credit card ของเรา เพื่อที่จะชำระเงินผ่าน credit card นะครับ แล้วเราก็ติ๊กไป แล้วเราก็กด ชำระไปครับ ครับผมสำหรับวิธีการซื้อของออนไลน์เว็บ JEDI ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel ของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ